ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการจองที่นั่งผ่าน Website กันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราซื้อตั๋ว เจ อาร์ Wide Pass ผ่าน Website ไปละ เรามีตั๋วละเรียบร้อย ทีนี้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะเราจะจองตั๋วอย่างไรนะเราใช้วิธีการนี้กันเลยครับเนาะอ่ะขั้นแรกเหมือนเดิมครับเข้าไปที่ตัว เจ อาร์ East Train Reservation นะครับ นะพอเข้าไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะเราก็เข้าไปที่ตัว Seat Reservation นะครับอ่ะใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับเหมือนเดิมฮะนะให้มันสะดวกสบายมากขึ้นในกรณีนี้คือเรามีพาสเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนฮะเราก็ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบอีกหนึ่งรอบครับ คือใครล็อกอินแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้นะฮะล็อกอินเข้ามาเรียบร้อย ก็จะมีสองกรณีนะแนะนำก็คือว่ามันจะมีหัวข้อที่เรียกว่าเราซื้อพาสจาก Website นี้อ่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราซื้อพาสผ่านตัวที่เป็น Website แล้ว เดี๋ยวมันจะมาขึ้นโชว์ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพประกอบด้านข้างแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มันจะไม่มีนะครับอ่าก็จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มที่ว่าเราซื้อโตเกียวไวพาสใช้วันไหนนะมีแล้วเราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโตเกียวไวพาสซื้อผ่านเอเจนซี่นะเราก็มาจองล่วงหน้าได้เช่นกันครับ เราก็มาเลือกในหัวข้อที่ว่าพาสที่ซื้อจากที่อื่นนอกเหนือจาก Website นี้ครับ เข้าไปเลือกโตเกียวไวพาสนะกดเข้าไปได้เลยครับ ระบบทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะครับ แต่เพียงแค่ว่าข้อข้อเสียของการจองแบบที่ว่าเราไม่ได้ซื้อพาสจาก Website นี้เนี่ย เราจะต้องไปแลกที่เคาน์เตอร์เท่านั้น ตู้ไม่สามารถทำได้ครับ อันนี้ผมลองแล้ว เพราะนั้นคือต้องไปที่เคาน์เตอร์เท่านั้นครับนะถ้าจะให้ดีที่สุดเลยก็คือซื้อผ่าน Website นี้ไปครับ จบครับ แล้วเราก็จะมีรหัสการจองอะไรเรียบร้อย เราทำผ่าน Website เนี่ยสะดวกสบายที่สุดครับ พอกดคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้ครับ ในการค้นหารถไฟที่เราอยากจะไปนะเราก็มีให้เลือกหลากหลายวิธีการ แต่ถ้าวิธีการที่แนะนำก็คือค้นหาจากสถานีนะครับ เพราะเวลาเราวางแผนเรารู้แล้วว่าเราจะไปลงที่ไหนจะไปเมื่อไหร่เนาะเราก็เลือกค้นหาจากสถานีนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีให้เราเลือกครับ สถานีต้นทางอ่ะสมมติว่าวันนี้เราจะเดินทางจากอูเอโนะเนาะไปอูเอโนะนะครับ ไปไหนดีไปเอจิโกะยูซาวะนะฮะนะเราจะไปเล่นหิมะกันนะใกล้จะขึ้นมาครับนะเอจิโกะยูซาวะวันที่เดินทางอ่าให้มันสอดคล้องกับวันที่เราซื้อเนาะสมมติเราซื้อพาสในวันที่สองนะครับจากคราวที่แล้วอ่าพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าเราก็เลือกครับวันที่เดินทางเราจะเดินทางวันนี้นะ มีให้เลือกสองอย่างครับ เวลาออกหรือเวลาถึง ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน คือออกเนี่ยมันก็เราก็จะรู้ว่าเออเราอยากจะออกเวลาไหน หรือว่าเราอาจจะแผนว่าเออฉันอยากจะไปถึงเวลาเนี้ย เออให้มันเข้าโรงแรมได้เลย เออมันก็ก็สะดวกสบายครับแล้วแล้วแต่เราครับดีไซน์เอา นะโดยส่วนตัวแล้วผมจะชอบใช้เวลาออกมากกว่านะหรือว่าเวลาถึงในบางครั้งก็ได้ คืออยากจะกลับเย็นๆน่ะอะไรแบบเนี้ยอยากให้มันถึงกี่โมงอ่ะเราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้เช่นกัน เพราะนั้นเวลาออกสมมตินะวันนี้เราไปสักสิบโมงแล้วกันนะฮะหลีกเลี่ยงคนเยอะ หรือใครจะไปตั้งแต่เช้าก็ได้นะครับ คนจะเยอะหน่อย <laughs> ก็ไปเบียดกันที่สถานีนิดนึงออกจากสิบโมงนะฮะอ่าสิบโมงมีเที่ยวไหนบ้างนะผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งนะครับเลือกไปฮะ ก็ค้นหาฮะ ค้นหาเราก็จะเจอตัว รูทการเดินทางแล้วครับ จากอุเอโนะไปเอจิโกะยูซาวะนะฮะก็จะมีรถไฟหลายคันมากเลยครับมีให้เราเลือกเวลาได้หมด ถ้าเกิดว่าเราพอใจเวลาไหนเราก็เลือกไปเลยครับ ดังนั้นอ่าผมดูแล้วเออออกสักสิบโมงยี่สิบสองโอเคนะ ก็เราก็บอกว่า งั้นเราเข้าไปจองเลยนะเลือกปุ๊บ จองที่นั่งแบบ reserve seat ครับ เราจะได้มีที่นั่งแบบ หลังจากเลือกรถไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกที่นั่งกัน ทีนี้ก็จะมีวิธีการให้เราเลือกอยู่สองอย่างก็คือเฉพาะที่นั่งติดกันหรือว่าเลือกจากแผนผังที่นั่งก็ได้ครับเราระบุจากแผนผังที่นั่งกันดีกว่าเนาะเราก็จะเห็นตู้รถไฟนะครับ จริงๆมีหลายขบวนมากเลย เราอยากจะเปลี่ยนตู้ไหนก็ได้ครับนะเขาก็จะมีให้เลือกตู้สิบตู้เก้าตู้แปดตู้เจ็ดตู้หกตู้ห้าเนี่ยจะเป็นตู้แบบ reserve seat ทั้งหมด ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าแนะนำยังไงนะถ้ามีกระเป๋าใบใหญ่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าหลายๆคนไปเที่ยวเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่เนาะ เราก็ดูบริเวณแบบนี้ครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู เราจะเห็นได้ว่าตรงแถวที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีช่องว่างตรงนี้ครับเห็นไหมฮะนะมันจะมีช่องว่างอยู่ ซึ่งที่ว่างๆตรงนี้ครับจะเป็นที่เก็บกระเป๋า ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะนั่งใกล้กระเป๋าของเราเป็นห่วงกระเป๋าของเรา เราเลือกที่ที่ใกล้ๆครับเนี่ยสองแถวที่สองเนี่ยครับเลือกได้เลยฮะเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้กระเป๋าของเราครับ เลือกบริเวณตู้ที่มีที่ว่างแบบนี้ครับ แล้วมันจะเป็นที่วางกระเป๋าให้เราพอขึ้นรถมาปุ๊บวางกระเป๋าเลยจบเราก็ไปนั่งตัวปลิวสบาย นะพอเลือกเสร็จปุ๊บตกลงเรียบร้อย เราก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้นะมีที่นั่งไหนบ้าง ตรวจสอบรายละเอียดการจอง เอาจริงๆก็เลือกรับในที่ที่เดียวกันกับที่เราซื้อตั๋วเลยครับ เพราะว่ามันจะออกมาครั้งเดียวเลย นะเหมือนที่ได้ดูในคลิปคราวที่แล้วนะครับ ออกมาปลึ๊ดเดียวเลยจบเลย นะวันที่รับแน่นอนเอาวันเดียวกันนะนะที่เราเลือกกันไปรับวันที่หนึ่งนะครับ จบปุ๊บเรียบร้อยนะแล้วก็กดถัดไป สอบรายละเอียดการจองครับนะถ้าเกิดเราใช้พาสเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าราคามันจะเป็นศูนย์ เยนเพราะว่าเราเลือกใช้พาสครับ นะดังนั้นเราซื้อโตเกียวไวด์พาสปุ๊บแล้วเราเอาไปแลก กับที่นั่งการจองเนี่ยมันโอเคเลยฮะเราไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อโตเกียวไวด์พาสครับตรงนี้ก็จะขึ้นราคาขึ้นมาให้นะแล้วราคาพาสเนี่ยถ้าเทียบกับการนั่งรถหนึ่งรอบเนี่ยผมว่าราคาพาสที่คุ้มกว่าแน่นอนฮะ คือยังไงก็คุ้มอ่ะดังนั้นซื้อพาสดีกว่านะเราจะได้ไม่ต้องไปห่วงในเรื่องการเดินทางนะครับหลังจากนั้นก็กดดำเนินการ โอเคกดดำเนินการก็จบเรียบร้อยครับกระบวนการทุกอย่างผ่าน